สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวเศรษฐกิจ 360 องศา วันนี้นะครับเรามีข่าวเศรษฐกิจประเด็นร้อนด้วยกันถึง 2 ข่าวนะครับ เชิญคุณมาลิและคุณชมิการครับ
ค่ะ เรามาเข้าสู่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะมะลิ ผู้จัดการบริษัทกล้องถ่ายรูปยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า การแข่งขันท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในปัจจุบันนั้น ต้องสร้างความแข็งแกร่งเพื่อรักษาฐานรากของผู้ผลิตที่ใช้กล้องฟิล์มก่อนเข้าสู่โลกของกล้องดิจิตอลซึ่งหัวใจหลักที่ทำให้ครองใจคนไทยได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ต้องเริ่มมาจากตัวของสินค้า โดยเราจะเน้นให้ความสำคัญกับตัวสินค้ามากที่สุดนะคะ โดยในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการทุ่มงบประมาณเกือบ 10%เลยนะคะ พร้อมทั้งมีการพัฒนาเทคโนโลยีให้เพิ่มสูงขึ้นตลอดด้วยค่ะ
โอ้ยค่อนข้างมากเลยนะคะคุณพลอย
ใช่ค่ะ
เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ ประธานผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าในฐานะของผู้ให้บริการที่เชื่อถือได้เราจะตั้งใจนำเสนอสิ่งที่ดีกว่าให้แก่ผู้ค้าและลูกค้าของเรานะคะด้วยทีมงานที่มีความสามารถมีความทุ่มเทเพื่อบริษัทรวมถึงผู้เชี่ยวชาญนะคะในการคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะคะซึ่งทางบริษัทนะคะก็ได้บอกว่าจะนำเสนอสินค้าระบบและบริการนะคะที่ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากข่าวทั้งสองข่าวที่เราได้เสนอกันไปนะคะมะลิ เราก็จะสามารถเห็นกันได้ว่าแต่ละบริษัทก็จะมีกลยุทธ์ในการส่งเสริมกิจการของตัวเองนะคะ ให้มีความสามารถในการทำกำไรได้มากขึ้นค่ะ
จนนำไปสู่นะคะการเกิดค่าความนิยมในอนาคตนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และเรานะคะท่านผู้ชมเราก็ไปติดตามสกู๊ปข่าวรายงานพิเศษนะคะเกี่ยวกับเรื่องค่าความนิยมนะคะจากคุณจุฑามาศการเนตร
และคุณกรกฎนิมมานโสพลกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Goodwill News ค่ะ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คืออาจารย์มานพสีเหลืองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีข้อสงสัยจะมาถามอาจารย์นะคะ ว่าค่าความนิยมคืออะไรค่ะ
ค่าความนิยมก็คือสินทรัพย์ของกิจการนะครับ ถือเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน และมันเนี่ยจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับกิจการในอนาคต มันก็เลยจัดเป็นสินทรัพย์มา คือ ไอ้ตัวค่าความนิยมนั้นจะสร้างรายได้ให้กับกิจการในอนาคต
ค่ะ
เมื่อมันมีประโยชน์กับกิจการก็เลยจัดประเภทเป็นสินทรัพย์
ค่ะ
และเนื่องจากว่าค่าความนิยมนั้นมีอายุประโยชน์ของมันเนี่ยเกินกว่า1ปี มันก็เลยจัดประเภทให้อยู่ในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน
ค่ะ
ค่ะแล้วค่าความนิยมเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างคะ
ค่าความนิยม ก็เกิดจาก1คือการซื้อกิจการ2ก็คือกรณีห้างหุ้นส่วนนะครับ ผมจะอธิบายทีละหัวข้อแล้วกัน
ค่ะ
กรณีซื้อกิจการก่อน ค่าความนิยมเนี่ยมันเกิดจากความนิยมชมชอบ ของสาธารณชน แล้วมันก็จะสร้างรายได้ให้กับกิจการ เราก็เลยเรียกว่าค่าความนิยม แต่ค่าความนิยมที่เกิดขึ้นภายในองค์กรเองอยู่ๆเกิดขึ้นเองเนี่ยเราจะไม่สามารถมาบันทึกเป็นค่าความนิยมได้เช่น เราดำเนินกิจการมาแล้วแล้วผลปรากฏว่าเรามีพนักงานที่มีความสามารถเรามีทำเลที่ดีเรามี จำนวนลูกค้าจำนวนมากเรามีชื่อเสียงที่ก่อตั้งมานานเรามีภาพพจน์ที่ดีต่อสังคม ทุกอย่างเนี่ยมันจะก่อให้เกิดค่าความนิยมในองค์กรแต่เมื่อเรารู้ว่ามันมีค่าความนิยมก็จริงอยู่แต่ว่า ในทางบัญชีบอกว่าห้ามรับรู้ภายในคือมันเกิดขึ้นภายในของเราเนี่ยห้ามรับรู้เพราะว่ามันประเมินยากว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่ ดังนั้นค่าความนิยมที่ควรจะเกิดขึ้นมันเกิดจากการที่ มี นิติบุคคลหนึ่งไปซื้อกิจการ อีกนิติบุคคลหนึ่งโดยนิติบุคคล ที่ถูกซื้อเนี่ย เขามีค่าความนิยมในองค์กรของเขาคือมันเกิดขึ้นภายในของเขาอ่ะ เข้าใจป่ะมันอยู่ภายในองค์กรของเขา
เข้าใจค่ะ ค่ะ
แต่ไอคนซื้อเนี่ย ไปซื้อมาเป็นของตัวเองไปซื้อกิจการทั้งกิจการเลยมาเป็นของตัวเองโดยผู้ซื้อเนี่ยยอมจ่ายเงินซื้อสูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิ ในกิจการที่ตัวเองไปซื้อคือเช่นสินทรัพย์สุทธิของกิจการนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ10 บาท แต่ผู้ซื้อยอมจ่าย12 บาทคือจ่ายสูงกว่ามูลค่าของสินทรัพย์
ค่ะ
ที่เขายอมจ่ายสูงกว่าเนี่ยไอ้ส่วนต่างคือ2 บาทเนี่ย เป็นในมุมมองของผู้ซื้อว่าเขายอมจ่ายซื้อสูงกว่าเพราะเขาเห็นถึง ประโยชน์ที่มันมีมากกว่าสินทรัพย์ที่จับต้องได้
ค่ะ
คือเขามีมุมมองว่ามันซื้อมาแล้วเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะสร้างรายได้ให้กับเขาในอนาคตนอกเหนือจากไอ้สินทรัพย์ที่เห็นเป็นตัวเป็นตนน่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเขาจ่ายเงินซื้อมาเวลาเขาเอามาอยู่ในงบแสดงฐานะการเงินของบริษัทผู้ซื้อเนี่ยมันก็จะโชว์ด้วยยอด10 บาทซึ่งเป็นสินทรัพย์ นะ
ค่ะ
ที่ซื้อมา
ค่ะ
บวกอีก2 บาทซึ่งเป็นค่าความนิยม
ค่ะ
ที่เป็นอยู่ในหัวข้อของสินทรัพย์ไม่มีตัวตน
ค่ะ
คือสรุปแล้วค่าความนิยมมันเกิดจากการซื้อกิจการเท่านั้น
ค่ะ
โดยจ่ายเงินซื้อสูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิ เมื่อจ่ายซื้อสูงกว่าเนี่ยก็จะเกิดค่าความนิยม
โอเคค่ะ
คราวนี้ นักศึกษาคงจะเข้าใจว่าไอ้ค่าความนิยมนั้นมันเกิดได้ภายในองค์กรหลายอย่างเลยใช่ไหมจำนวนลูกค้าชื่อเสียง
ทำเล
ทำเล โอกาสในการสร้างรายได้
ค่ะ
อะไรพวกนี้ แต่มันเกิดภายในห้ามรับรู้นะต้องเกิดจากการซื้อเท่านั้นถึงจะรับรู้ได้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะแล้วห้างหุ้นส่วนเนี่ยค่ะจะเกิดค่าความนิยมขึ้นมาได้ยังไงคะ
ห้างหุ้นส่วนนั้นจะเกิดค่าความนิยมได้ก็ต่อเมื่อมีการรับหุ้นส่วนใหม่อ่ะ คือยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ เธอสองคนเนี่ยเปิดห้างหุ้นส่วนกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ทำกิจการขายเสื้อผ้าวัยรุ่นตามตลาดนัด
ค่ะ ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งเธอไปเจอพี่เบิร์ดธงชัยแม่อินไต
ค่ะ
แล้วเธอไปชวนพี่เบิร์ดมาเป็นหุ้นส่วนกับเธอ
ค่ะ
เธอคิดว่าแน่นอนเอาพี่เบิร์ดมาเนี่ยแล้วมายืนอยู่ที่ร้านหรือแค่ แค่แปะป้ายเขาอยู่ที่ร้านเนี่ยแล้วบอกว่าเป็น
แบรนด์พี่เบิร์ด
เจ้าของกิจการหรืออะไรเกี่ยวกับพี่เบิร์ดเนี่ย
ค่ะ
เสื้อผ้าเธอขายได้ดีแน่นอน
ค่ะ
นะเธอก็เลยไปนำเสนอพี่เบิร์ดบอกว่าพี่เบิร์ดคะ หนูเนี่ยลงทุนกันคนละ500,000อยู่แล้ว
ค่ะ
อยากจะชวนพี่เบิร์ดมาลงทุนด้วยแต่พี่เบิร์ดเนี่ยนะ ไม่ต้องเอาเงินมาลงทุนเลยนะขอให้พี่เบิร์ดบอกว่าร้านนี้คือร้านของพี่เบิร์ดก็พอแล้ว
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวหนูจะตีมูลค่าของตัวพี่เบิร์ดที่มาอยู่ในห้างส่วนของหนูเนี่ย500,000 บาทโดยพี่เบิร์ดไม่ต้องจ่ายตังค์เลยถือว่าพี่เบิร์ดเนี่ยมีหุ้นส่วน 500,000 บาทเท่าๆกับหนู2คน
ค่ะ
ก็คือสรุปแล้วห้างหุ้นส่วนของเธอก็จะมีเงินทุนอยู่ 150,000เลยอ่ะ
ค่ะ
คือไอ้ตัวมูลค่าของพี่เบิร์ด 500,000 เนี่ยมันถือเป็นสินทรัพย์ในกิจการของเธอไง
ค่ะ
คราวนี้เวลามีกำไรเนี่ยเธอก็จะต้องแบ่งกำไรให้กับพี่เบิร์ดด้วยเท่าๆกันถูกป่ะเพราะเธอลงทุนเท่ากันเพราะเธอตีค่าพี่เบิร์ดอ่ะแค่เพียงเอาชื่อมาแล้วให้พี่เบิร์ดบอกว่าเป็นร้านของพี่เบิร์ดเท่านั้นเอง
ค่ะ เท่ากันค่ะ ค่ะ
ก็เลยตีค่าให้ 500,000 ไอ้ 500,000 ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละมันคือค่าความนิยมที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเงินทุนของพี่เบิร์ดก็เพิ่มขึ้นมาในห้างหุ้นส่วนด้วย สรุปแล้ว
แล้ว
ค่าความนิยม เกิดขึ้น2ประเด็นนะครับ
ค่ะ
ซื้อกิจการกับ
กับห้างหุ้นส่วนค่ะ
ห้างหุ้นส่วน อันนี้ผมห้างหุ้นส่วนนี้ผมพูดแบบย่อๆแล้วกันมันเกิดขึ้นได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าค่าความนิยมเป็นสินทรัพย์ราคาต้องคิดค่าเสื่อมราคาหรือเปล่าคะ
ค่าความนิยมเป็นสินทรัพย์โดยปกติแล้วสินทรัพย์เราก็จะคิดค่าเสื่อมราคาใช่ไหม
ค่ะ
ค่าความนิยมเนี่ยเราจะไม่ทำการคำนวณค่าเสื่อมราคาตลอดอายุการใช้งานของมันเพราะว่าเราจะไม่ทราบอายุการใช้งานของมันว่ามันจะมีประโยชน์กับกิจการ ไปอีกนานแค่ไหนคือค่าความนิยมมา วันหนึ่ง เธออาจจะรู้สึกว่า เกิดกิจการไปนานๆค่าความนิยมอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้มันอาจจะไม่ได้ลดลงเหมือนสินทรัพย์ที่เราใช้งานถูกป่ะ
ค่ะ
เปิดมานานความเชื่อถือสินค้าดูมีคุณภาพอะค่าความนิยมกลับจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมหรือบางทีเธออาจจะ ไปเดินแล้วไปเตะหมาขึ้นมามีคนอัดคลิปพอดีถือว่าเธอทำร้ายสัตว์ค่าความนิยมของเธอในภาพพจน์ของผู้บริหารองค์กร ก็อาจจะถูกลดลงมากเลยคนไม่ซื้อสินค้าเพราะว่าเธอทำลายสัตว์อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นสรุปค่าความนิยมมันไม่มีอายุจำกัดแต่ว่าถ้าเกิดมันมีมูลค่าที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมูลค่าค่าความนิยมในงบแสดงฐานะการเงินเช่นเธอไปเตะหมา
ค่ะ
กระแสความนิยมในร้านของเธอแม่งไม่มีคนมาซื้อของแล้วอะเธอควรจะต้องคิดด้อยค่า ค่าความนิยมนั้นลดลงตาม ประโยชน์ของมันจริงๆอะว่ามันจะเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
นะสมมุติว่าเธออาจจะเคยมีค่าความนิยมอยู่100,000ผมบอกว่าเตะหมาทีเดียวไม่มีคนมาซื้อของเลยเธออาจจะบอกว่าค่าความนิยมที่เคยมีอยู่นั้นเท่ากับศูนย์
ค่ะ
คิดด้อยค่าไปเลย100,000ให้มันเหลือเท่ากับศูนย์เลย
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นสรุปค่าความนิยมไม่คิดค่าเสื่อมราคา และก็ไม่มีการตัดจ่ายใดๆตามอายุของมันเพราะไม่มีอายุจำกัด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมูลค่าลดลงให้เราคิดด้อยค่าลงครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ได้ทราบถึงความหมายของค่าความนิยมรวมทั้งรายละเอียดต่างๆกับค่าความนิยมแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มานพสีเหลืองเป็นอย่างมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะดิฉันจุฑามาศกาลเนตร
และดิฉันกรกฎนิมมานโสพล
รายงาน
รายงาน
ค่ะก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะค่าความนิยมเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้แต่ว่ามันมีมูลค่าในตัวของมันเองค่ะ
ซึ่งค่าความนิยมนี้นะคะก็จะสร้างผลกำไรให้กับกิจการในอนาคตนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ